รถใหม่เลย มีสวิตช์เปิดด้วย ยังไม่ได้ทำนะ
Like a bird on a tree, I'm just sitting here. I got time, it's clear to see. From up here, the world seems small. We can sit together. It's so beautiful, you and me. We meant to be in the great outdoors, forever free. Ah, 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 ah. Sometimes you need to go and take a step back to see the truth around you. From a distance you can tell. Ah, ah, you and me, We're meant to be in the great outdoors, forever free. You and me,
ใหม่เลย
meant to be
มีสวิตช์เปิด ด้วย
in the great outdoors,
ยังไม่ได้ทำนะ
อันนี้คืออะไร
มันคือ
forever free.
สารเคมี
เฮ้ย ใช่เหรอ
มันคืออะไรอ่ะ
มันคืออะไรอ่ะ
ก็ถามดิ
ถามหนูว่ามันคืออะไร
นี่
เดี๋ยวดูนู่นก่อน
ดอก
นี่
โอ้โหทุกโคตรใหม่เลยอ่ะ
โอ้โห ทุกคนมันสวยมากเลย ใช่ไหม
ใช่
ส่วนตัวนี้ก็คือไม้จริงนะครับเพื่อน
อันนี้ยังไม่ตัดวงกลมนะ
ใช่ยังไม่เจาะ
ยังไม่เจาะเลยแล้วก็ยังไม่ได้ทาสีเลย
ครับผม ใช่
นี่
เอาไปเก็บก่อนจะดูตู้
ไปเก็บก่อนนะ
ไม่ใช่ เอาไอ้นั่นไปเก็บก่อนจะดูตู้ อันนั้นวางไว้ก่อน นี่ เอาดูนี้ก่อน อันนี้มันคืออะไรครับทุกคน
ทุกคนอันนี้มันคือตู้บลูทูธนะครับ
โอ้ยมันแจ๋วมากเลย
นี่นะครับ
นี่เอาตรงนี้มองเห็น เอาถือไปนะ
อันนี้ตัดดอกโคตรใหม่เลยนะครับดูเนี่ยครับโหนี่นะครับ
แจ่มเลยใช่ไหม
แจ่มเลยข้างหลังก็สวย เป็นลายสี่เหลี่ยม
สี่เหลี่ยมเหรอ
ใช่ พี่เราว่าเราเปิดได้ไหม
ได้
เปิดนะ
ลองเปิดดู
เปิดตรงไหน
นั่นแหละ ตรงนั้นแหละ
เฮ้ย มันคือประตูเหรอ
ใช่
เฮ้ยประตูเปิดแบบนี้เหรอ
ใช่
เฮ้ย
เท่เปล่า
เท่ป้า มันเท่ขนาดนี้ เฮ้ยมันเปิดข้างนอกได้ด้วยเหรอ
ถอดออกมาได้เลย ถอดออกมาก่อน ใ
นี่
ห้ทุกคนดูก่อนว่าข้างในมันเป็นยังไง เอา
ข้างในมันแบบทากาวแล้วมันก็จะสวยด้วย
นะ
นี่ เราว่าจะต่อตรงนี้
และไม้เนี่ยคือไม้อะไรบอกเพื่อนหน่อย อันนี้เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน ถอดออกเก็บไว้ก่อน
คือไม้ตัดดอก
หืม
คือไม้ตัดดอก
ไม้ตัดดอก
อือฮึ
ไม้ตัดดอกยังไง
ก็คือตัดลื่นตืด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 แบบนี้
เป็นอย่างนี้นี่เอง สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผม
วันนี้ก็เราจะมา
หลังจากความเดิมจากตอนที่แล้วนะครับ คลิปที่แล้วที่ผม ได้ลง
นี่
คลิปไอ้ ไม้จริงไปนะครับผม ตอนนี้ผมก็ได้สร้าง
ไม่จริงไป วัน
ตัวตู้ขึ้นมาแล้ว นี่ ผมสร้างเสร็จเมื่อกี้นี่เองแต่มันยังเสร็จไม่สมบูรณ์นะครับเพื่อนๆ
เราจะใส่ยังไง
ผมแค่
ใช่ครับ
เอามาเข้า เอามาประกอบกันดูแล้วก็เจาะรู โบ๊ะเจ๊ก เดี๋ยวก่อน เอานี่หลบก่อน ส่วนนั้นเนี่ยคือเพจของเขา
ยังไม่ได้ทาสีข้างหลังเลยนะครับ
ใช่มันยังไม่ได้ทาสีเดี๋ยวจะตัดใหม่แต่ว่ามันใส่ได้พอดีแหละ อันนี้ไม่ใช่ของผมนะแต่ว่ามันจะเป็นประมาณนี้
ใช่
แต่ผมจะตัดใหม่เอ้ย
ประมาณนี้เราก็
ร่วง
เอา เฮ้ยแตกไหม
นั่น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 เองใจเย็นๆสิ ค่อยๆจับค่อยๆจับ
โอ้ แบบลายสวยมากเลยแต่ว่ายังไม่ได้ทำลายนะ
เดี๋ยวเอาไว้ก่อนวางอันนี้ถือไว้ก่อนถือไว้ก่อน นี่นะครับผม ส่วนไม้ที่ผมเลือกซื้อมาก็คือไม้สัก
มันคือไม้วงกลมครับ
ไม้สักทอง
สักทองที่เรา
ออกแบบโดย CN มือนะครับผมไม่ใช่ CNC นะครับ
แล้วจะให้ดูสักทอง
CN มือ ตัวนี้
นี่นะครับ
นี่คือลายของเขา
ไม้สักทอง
เฮ้ยนี่มันขอบทองเอาไปเก็บไว้ นี่ แต้มแต้ม
เฮ้ยพี่เราตัดนั้นก็ได้นะเฮ้ย พี่เอาไม้วันนั้นดูดิ
อันนี้เก็บไว้ก่อน เอ็งนั่ง อยู่เฉยๆอยู่เฉยๆก่อนเดี๋ยวพี่จะบอก ส่วนตัวนี้ก็คือเสียงกลางนะครับผม เสียงกลางส่วนตัวนี้ก็คือเป็นแหลมนะครับ ดูผมคำนวณออกแบบมาผิด
สามารถ เปิดประตู
ตรงนี้หายไปนิดหน่อยแหว่งนิดหน่อย คำนวณมาแบบลงแหลมมาคิดเกินเนี่ย ไม่หรอกผมเขาจะคำนวณให้มันแบบพอดีกับไม้เลยไม้ผมสั่งมามันมีขนาดแค่10 เซน กับยาว30 10 คูณ 30นะครับผมสั่งมา5แผ่น ตัวนี้ก็ผมกะว่าผมจะใส่พลาสติกนะครับ พลาสติก3นิ้วแล้วก็เสียงกลาง3นิ้วคู่หนึ่งนะครับผม แล้วก็แหลมคู่หนึ่งนะครับผม
พี่ออกไง
ส่วน แอมผมจะใช้เป็น2.0
อันนี้เราก็ เฮ้ย
ระเบิดอีกแล้ว
ระเบิดอะไรอ่ะ
ฐานระเบิด ฐานไมโครเองระเบิดแล้ว
เฮ้ย
<laughs> ฐานระเบิดเพื่อนๆจะได้ยินเสียงเมื่อกี้นะครับมันเป็นเสียงถ่าน มันระเบิดประจำเลย ถ้าเราเก็บไว้นานๆไม่ได้ใช้งานมันจะระเบิดตั้ม
ก็
ไหนหลบดิพี่จะถ่ายตู้ให้ เพื่อนๆดูเนี่ยทีมงานดูเนี่ย ส่วนตัวนี้ผมก็ได้เจาะ
โอ้
ไว้ใส่เพจวอลลุ่มนะครับผมตรงนี้แล้วก็หลบมุมด้วยหลบมุมโค้งด้วยเราเตอร์นะฮะ มุมอันนี้ก็มุมโค้งด้วยเราเตอร์
นี่มันคือ เราต้องเขียนตรงนี้ด้วยนะ
นี่ก็หลบมุมด้วยเราเตอร์นะครับผม
พี่ปัง แล้วหนูพูดเอง
ครับผม
เราต้องขีดตรงนี้ด้วยใช่ไหม
ใช่ เพื่อให้มัน
เพื่อให้มัน
ตรงเพื่อให้มันเท่ากันฝั่งนี้กับฝั่งนี้จะให้มันเท่ากันเราก็ต้องขีดวัดเส้นกึ่งกลางเอาไว้ก่อน
วัดเส้นแบบให้เท่ากันอ่ะ
ใช่มันคือ center
แล้วเราก็จะขีดตรงนี้ ด้วยนี่นี่นี่แบบนี้เลย
ส่วนไม้ตัวนี้เพิ่งประกอบเสร็จเพิ่งทำเสร็จแล้วก็ยังไม่ลงเล็กยังไม่ลงเชลเล็กนะครับผมถ้าลงเชลเล็กความเด่นลายสวยๆของเขาก็จะขึ้นมา
ยัง นี่มาดูตู้นี้นะครับ
ตู้นั้นถ่ายให้ดูไปแล้วเมื่อวาน
เมื่อวาน
ตู้นี้ส่วนข้างหลังตรงนี้ผมยังไม่ได้หลบนะครับผมรอเซาะบ่าทำเป็นฝาหลังอีกทีหนึ่ง
พี่หนูพูดเอง
อ้าวพูดมา อธิบายบอกให้ทุกคนเข้าใจหน่อยว่ามันคือตู้อะไรแบบไหน
มันคือตู้ตัดดอก
ตู้ตัดดอก
ตัดดอกแบบนี้
เป็นยังไงตู้ตัดดอก
ตัดดอกก็ตัดตืดตืดแบบนี้ แล้วก็ข้างหลังก็จะเป็นเปิดประตูเปิด ตู้อย่างนี้นะครับ แล้วตรงนี้ก็ยังไม่ได้ปิดเลยรอ ตัดดอกเสร็จนะครับ นี่ตรงนี้ก็ยังไม่ได้ทากาว แต่ตรงนี้ทากาวไปแล้วนะครับ แล้วก็ตรงนี้
ก็ส่วนตรงนี้ที่เห็นเป็นร่องๆตรงนี้
มันคือ
ผมวางแผนไว้ว่าจะเซาะร่องก็คือเอาเราเตอร์ดอกแหลมจิกเป็นร่องเป็นขอ
ใช่ ต้องจิกเป็นร่อง
บรอยต่อให้หมดเลยนะฮะเพื่อความสวยงามนะฮะ
พี่ รู้ไหมทำไมมันเป็นสีนี้เพราะว่ามันตัดดอก
ตัดดอกยังไง
ตัดดอกนี้ ตืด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  ตืด แบบนี้ ตรงนี้ก็
2.0 3 นิ้วคู่
พี่หนูพูดเอง
ส่วนดอก
หนูพูดเอ
ผมจะใส่จากข้างในนะครับ
ง
แล้วก็
นี่ตรงนี้ รู้ไหมพี่ทำไมตรงนี้มันถึงไหม
ไหม้ตรงไหน
ก็ไม่ตรงนี้ไง
มันเป็นลายไม้มันไม่ไหม้ตรงไหน เป็นลายมัน
นี่แล้วก็ตรงนี้มันแบบสวย ก็ยังไม่ได้ทำอันนี้ เราต้องติดซิลิโคนตรงนี้แล้วเราก็แปะตรงนี้แล้วก็ เราก็ แปะตรงนี้ เราก็ แปะตรงนี้ นะครับ แปะตรงนี้นะ
ใส่ทำไมนี่
ต้องก็แปะสองอัน
ไม่ต้องใส่อันนั้นไม่ต้องใส่ตู้ใบนี้ไม่ต้องใส่อันนั้น มันเจ็บอยู่แล้ว
พี่เอาไม้นั้นมาดิ
อันนี้ไม้ฝาหลัง
ฝรั่ง
เขา อันนี้พี่ไว้ทำฝาหลัง
ก็ เอา พี่ไม่ตัดตรงนี้อ่ะ
ก็พี่ยังไม่ได้ตัดไง พี่ยังทำไม่เสร็จเลยพี่ทำแค่ ทรงดูทรงมันเฉยๆว่ามันโอเคหรือสวยไหมอะไรไหม
โอ้พี่ไม่ตัดเนาะ
นี่ครับผม
เราเวลาเราปิดตรงนี้เราก็จะติดชื่อตรงนี้ด้วยนะ ติดชื่อตรงนี้
ไม่มีอันนี้ไม่มีไม่ต้องปิด
อ้าว
โชว์หน้าดอกไปเลย
โอ้
สายโหด
โชว์ไปเลยเหรอ
ใช่ สายโชว์ไงรู้จักไหมสายโชว์ โอเคครับผมเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกด
แม่ กดแชร์
Subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากขอตัวลาไปก่อนสำหรับคลิปหน้าเจอกันใหม่
บ๊ายบายนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.